วันนี้ยายแมวเข้าครัวอีกแล้วจ้าเพื่อนๆจะทำอาหารให้ตาเฟรมนะคะ ไม่รู้จะทำอะไรค่ะ พอดีมีกุ้งนะคะ กุ้งที่สุกแล้วนะคะ แช่แข็งนะคะ อันนี้ซื้อมาจากร้านสำเร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วไอ้กุ้งแช่แข็งเนี้ยมันจะมีน้ำเยอะเพื่อนๆเห็นไหมพอใส่ลงไปผัดแล้วเนี่ยน้ำในกุ้งมันจะออกมาเยอะมากเลยค่ะ ยายแมวก็จะผัดซีอิ๊วง่ายๆให้ตาเฟรมนะคะ นี่ค่ะก็ใส่ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยผงปรุงรสน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาเส้นของเราที่เราแช่น้ำไว้แล้วลงไปนะคะ เพราะว่าเส้นนี้เขาแช่มาอิ่มน้ำพอสมควรแล้วนะคะ เป็นเส้นที่แบบมีความเหนียว แล้วก็เวลาผัดแล้วก็จะให้รสสัมผัสแบบเหนียวนุ่มดีมากเลยนะคะเพื่อนๆ เส้นยี่ห้อนี้ยายแมวชอบมากเลยค่ะ แล้วก็สะดวกมีติดบ้านไว้เนี่ยค่ะ เป็น emergency food นะคะ เวลาเราไม่มีอะไรก็เอามาผัดเอามาต้มนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็ผัดผัดไปให้เขาเส้นเขาดูดเครื่องปรุงของเรานะคะ ผัดไปสักครู่เดี๋ยวก็ได้แล้วค่ะ นี่นะคะ เกือบได้แล้ววันนี้ยายแมวไม่มีผักอะไรเลยค่ะ เพื่อนๆก็มีแต่ต้นหอมนะคะ ก็ใส่ลงไป ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เครื่องปรุงก็เริ่มเข้ากันแล้วใส่ผักลงไปแล้วเดี๋ยวผัดสักครู่ก็ได้แล้วค่ะ นี่ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ถึงจะดูง่ายๆแบบนี้แต่เส้นเขาเหนียวนุ่มอร่อยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ทำให้ตาเฟรมง่ายๆนะคะตาเฟรมกินง่ายค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายนะคะ นี่ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวใส่จานจัดเสิร์ฟกันจ้า ง่ายๆแต่อร่อยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันจ้ะ นี่นะจ๊ะ คนกินค่ะ นี่ชอบเส้นมากเลยนะคะ คนนี้ ถามว่าอร่อยไหม แกบอกว่าอร่อยค่ะ เพราะว่าเส้นนี้เขาจะเหนียวนุ่มนะคะ นี่ให้สัมผัสที่ดีเลยค่ะ ง่ายๆค่ะเพื่อนๆ เผื่อคิดอะไรไม่ออกนี่นะคะ เป็นไอเดียนะคะ กินง่ายๆนะคะ อยู่ง่ายๆค่ะ อายุยืนยาวจ้า
ยายแมวก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ยายแมวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ